ปลูกพืชผักผลไม้ดกและงามดังใจขายได้กำไรเงินดี เกษตรกรทั่วไทยทุกที่
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรของมารวยทีวี
ครับสวัสดีครับผม คุณเอ็มนะครับก็ทำนาอยู่ที่ดอนพุธจังหวัดสระบุรีนะครับตอนนี้ก็ได้ทำข้าวกข41ครับ ครับก็มีเพื่อนที่ทำงานน้องๆที่ทำงานแนะนำมาครับแล้วก็จากลุงช้างครับแนะนำว่าปุ๋ยตัวนี้เป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับก็เลยเอามาลองทดลองใช้ดูครับ ตอนนี้แปลงนี้ใช้แค่14กระสอบเองนะครับจำนวน23ไร่นะครับไม่งั้นปกติถ้าใช้แล้วเนี่ยปัจจุบันเนี่ยข้าวจะต้องเริ่มเหลืองแล้วนะครับแต่นี่ยังใช้อยู่ก็ยังเขียวอยู่เหมือนเดิมก็จะครบเดือนหนึ่งแล้วครับ ครับที่ลองใช้ครั้งนี้ก็ได้ลองใช้ครั้งแรกนะครับก็เห็นความแตกต่างตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยนะครับเพราะว่าจากดูที่สังเกตเนี่ยต้นข้าวใหญ่ขึ้นสูงขึ้นนะครับแล้วก็ใช้ปุ๋ยจำนวนน้อยลงนะครับแล้วก็ต้นข้าวเขียวตลอดเขียวนานนะครับครับก็สังเกตว่าต้นข้าวโตไวนะครับแล้วก็แข็งแรงนะครับสังเกตว่าลำต้นเนี่ยจะอวบกว่าในส่วนของการใช้เคมีนะครับ แล้วก็สูงกว่าปกตินะครับแล้วก็ใบออกค่อนข้างเยอะครับก็เลยแล้วดูในส่วนของน้ำเนี่ยก็จะใสนะครับดูทำให้มันแบบโตแล้วโตเร็วขึ้นนะครับ ปุ๋ยอินทรีย์หอมฟุ้งตาพญาเสือกระสอบสีเขียวของมารวยทีวีใช้ดีจริงๆครับ
ปุ๋ยหอมฟุ้งตราพญาเสือ สูตรพิเศษกระสอบสีเขียว ของมารวยทีวีเท่านั้น สนใจติดต่อ 0869696955 0869696955